เขมรแดงผลพวงจากการพยายามกลับคืนสู่อำนาจสู่การสิ้นสุดการมีตัวตนของสมเด็จพระนโรดมสีหนุและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนผู้บริสุทธิ์พร้อมหยิบยื่นประเทศให้ฮุนเซน ครับในคลิปที่แล้วแอดได้พาทุกท่านไปดูในส่วนของการแตกแยกของประเทศการพยายามที่จะกลับเข้าสู่อำนาจของสมเด็จพระนโรดมสีหนุการกระโดดเข้าฝ่ายจีนบ้างอเมริกาบ้างกลับไปกลับมาสุดท้ายไปอยู่กับฝ่ายที่เคยต่อต้านตนเองอย่างเขมรแดงแล้วตัวเองก็หมดสิ้นซึ่งอำนาจกลายเป็นสิ่งอุปโลกและเป็นหุ่นให้ฮุนเซนชักใหญ่แอดเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าเป็นวิบากกรรมที่พระองค์เคยทำความรุนแรงต่อประชาชนที่อยู่ในประเทศของพระองค์เอาไว้ได้หรือไม่แต่ก็เชื่อว่ามันคงเป็นส่วนหนึ่งในการจุดประกายให้ประชาชนบางส่วนไม่รักไม่เคารพในชื่อของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นประมุขของประเทศนำพาประเทศเข้าสู่ความข้าวยากหมากแพงเพียงเพราะต้องการกระจัดความเป็นไทยจากแผ่นดินหากพระองค์ปกครองประเทศด้วยทศพิธราชธรรมมากกว่านี้แอดเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เรามาดูเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของวันนี้กันนะครับเราย้อนกลับไปเจาะถึงเรื่องเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหรือคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรถูกดำเนินการโดยฝ่ายเขมรแดงที่อยู่ภายใต้การนำของพลพตผู้ผลักดันกัมพูชาสู่ความรุนแรงต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งจุดห้า ล้านถึง สอง ล้านคนในช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งเป็นจำนวนเกือบหนึ่งในสี่ของประชากรของกัมพูชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กัมพูชามีประชากร เจ็ดจุดแปด ล้านคนพลพตและเขมรแดงได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์จีนและเหมาเจ๋อตุงมาอย่างช้านานคาดการว่าอย่างน้อยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความช่วยเหลือที่มีให้แก่เขมรแดงมาจากจีนโดยในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า มีเพียงอย่างเดียวที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นการสนับสนุนจากต่างประเทศก็คือเงินอย่างน้อยจำนวนหนึ่งล้านดอลลาร์ในการให้ความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจและการทหารจากจีนอย่างปลอดดอกเบี้ยภายหลังจากยึดอำนาจในเดือนเมษายนปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า เขมรแดงต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้กลายเป็นสาธารณรัฐเกษตรสังคมนิยมซึ่งก่อตั้งขึ้นตามนโยบายลัทธิเหมาอย่างรุนแรงและได้รับอิทธิพลจากการปฏิวัติทางวัฒนธรรมพลพตและเจ้าหน้าที่เขมรแดงคนอื่นๆได้เข้าพบกับประธานเหมาอย่างเป็นทางการที่กรุงปักกิ่งเมื่อเดือนมิถุนายนคศหนึ่ง งเก้าเจ็ดห้า ซึ่งได้รับการอนุมัติและคำแนะนำในขณะที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเช่นจางซุนเฉียวได้เดินทางมาเยือนกัมพูชาในภายหลังเพื่อให้ความช่วยเหลือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวเขมรแดงได้ทำให้เมืองว่างเปล่าและบังคับให้ชาวกัมพูชาไปตั้งค่ายแรงงานในชนบทมีการประหารชีวิตการเกณฑ์บังคับใช้แรงงานการทำร้ายร่างกายความอดอยากหิวโหยและเกิดโรคระบาดพวกเขาเริ่มต้นด้วยการลอกเลียนแบบนโยบายก้าวกระโดดไปข้างหน้าของจีนที่ก่อให้เกิดการเสียชีวิตกว่าสิบล้านคนในทุกพิกภัยของจีนในคศหนึ่งเก้าเจ็ดหกเขมรแดงได้เปลี่ยนแปลงประเทศเป็นกัมพูชาประชาธิปไตยในเดือนมกราคมคศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าประชาชนจำนวน หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านคนเสียชีวิตเนื่องจากนโยบายของเขมรแดงรวมทั้งชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนจำนวน สองแสน ถึง สามแสน คนชาวมุสลิมจำนวน เก้าหมื่น คนและชาวกัมพูชาเชื้อสายเวียดนามจำนวน สองหมื่น คนชายเขมรเสียชีวิตราว สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และหญิงเขมรเสียชีวิตราว สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรเมื่อพศเมื่อคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้ามีประชากรเพียง สองหมื่น คนได้เข้าคุกเข้าเรือนจำแต่มีเพียงผู้ใหญ่เพียงแค่เจ็ดคนเท่านั้นที่รอดชีวิตนักโทษจะถูกนำตัวไปที่ทุ่งสังหารซึ่งพวกเขาจะถูกประหารซึ่งส่วนใหญ่ถูกสังหารด้วยการใช้อีเตอร์เพื่อเป็นการประหยัดกระสุนและถูกฝังไว้ในหลุมศพหมู่บ้านมีการลักพาตัวและการปลูกฝังความคิดต่อเด็กซึ่งมีแพร่หลายและมีหลายคนถูกชักนำหรือถูกบังคับให้ก่อการกระทำทารุณกรรมซึ่งระบุไว้ในศูนย์รวบรวมของกัมพูชาในปีคศสองพันเก้ามีการขุดค้นหลุมศพจำนวนกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า หลุมซึ่งมีจำนวนประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคนที่เป็นเหยื่อต้องสงสัยว่าถูกประหารชีวิตโดยเชื่อกันว่าการประหารชีวิตในครั้งนี้มีสัดส่วนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กับเหยื่อรายอื่นๆที่ประสบความอดอยากหิวโหยหรือป่วยตามโรคระบาดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งนี้ก่อให้เกิดการรั่วไหลครั้งที่สองของผู้ลี้ภัยซึ่งหลายคนได้ลี้ภัยเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและรองลงมาคือไทยการบุกครองกัมพูชาของเวียดนามถือเป็นจุดสิ้นสุดของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วยความปราชัยของเขมรแดงในเดือนมกราคมปีคศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเมื่อวันที่สองมกราคมคศสองพันหนึ่งรัฐบาลกัมพูชาได้จัดตั้งศาลคดีเขมรแดงเพื่อพิจารณาคดีต่อสมาชิกผู้นำเขมรแดงที่มีส่วนรับผิดชอบต่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรการพิจารณาคดีได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์คศสองพันเก้าเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมคศสองพันสิบสี่นวลเจียนและเขียวสัมพันธ์ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดและถูกจำคุกตลอดชีวิตด้วยข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในช่วงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ดำเนินการโดยนายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชากษัตริย์สีหนุสิ้นอำนาจโดยสิ้นเชิงถูกจับตั้งไว้อย่างไร้บทบาทเคยเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นประมุขแห่งรัฐเป็นประธานาธิบดีของประเทศแต่ก็ไร้ซึ่งอำนาจตลอดจนจวบจนพระชนชีพนายกฮุนเซนครอบครองกัมพูชาไว้ทั้งหมด ครับนี่แหละครับถ้าใครเคยติดตามช่องของเราจะเคยได้ยินแอดพูดเป็นประจำว่าแอดเองนั้นไม่ได้รู้สึกเกลียดประชาชนชาวกัมพูชานะครับแรกๆก็เห็นคอมเมนต์ของพวกเขาแอดก็รู้สึกเหมือนกับขำๆนะฮะหลังๆมาก็รู้สึกสงสารไม่ได้รู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดนะครับแต่ก็มีเคืองๆบ้างนะฮะเวลาเข้ามาเคลมอะไรก็ original original นะครับเพราะว่าเราได้ศึกษาเรื่องของแบบเรียนในประเทศเขาแล้วเรื่องราวการสูญเสียปัญญาชนครั้งใหญ่ๆปัจจุบันแม้แต่ผู้นำก็พยายามที่จะปิดกั้นข่าวสารการรับรู้ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆของประชาชนในประเทศเพราะต้องการปกครองประเทศโดยง่ายและเตรียมสืบทอดอำนาจให้คนในครอบครัวของตัวเองประชาชนก็เลยขาดองค์ความรู้ที่สำคัญในการรับทราบความเป็นไปของชาวโลกอย่างถูกต้องพอประเทศขาดแคลนซึ่งวัฒนธรรมจับต้นชนปลายประวัติศาสตร์ตัวเองไม่ได้ก็พยายามเคลมมาจากเพื่อนบ้านง่ายที่สุดนะครับเพราะเห็นว่าประเทศไทยเราสร้างวัฒนธรรมจนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้สร้างมูลค่าทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการนำพาซอฟต์พาวเวอร์ไปสู่ประเทศต่างๆแม้แต่ประเทศของเขาเองก็ยังรับเอาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปเต็มๆไม่สามารถที่จะกำจัดความเป็นไทยออกจากประเทศได้อย่างที่สมเด็จพระศรีหนุต้องการหลังจากที่สมเด็จพระศรีหนุสวรรคตสังเกตได้ว่าหลังจากปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นต้นมากัมพูชาลุกหนักมากในเรื่องของการเคลมวัฒนธรรมไทยประชาชนในประเทศไม่มีความรู้เรื่องของต้นสายปลายเหตุของตัวเองจับต้นชนปลายไม่ได้เห็นอะไรที่ตัวเองชอบก็คิดว่าเป็นของตัวเองยิ่งไปบวกกับแบบเรียนประวัติศาสตร์ที่บอกว่าไทยไปเกณฑ์เอาความเป็น original ของตนเองมาในอดีตยิ่งแล้วใหญ่ถ้าเราเคยตามข่าวเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเวลามีใครแต่งชุดไทยจะไปถ่ายรูปที่นครวัดเนี่ยรปภหรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณนั้นเนี่ยไล่หนีเลยนะฮะเขาจะไม่ให้คนที่ใส่ชุดไทยเนี่ยได้ถ่ายภาพเลยแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าเคลมเอาชุดเราไปเสียอย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะไทยเราใจดีมากเกินไปหรือเปล่าหรือเป็นเพราะไทยเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้จริงจังหรือไม่มีคำกล่าวหนึ่งที่เขาเคยกล่าวเอาไว้ว่าแม้มวยนั้นจะเป็นมวยที่เป็นต่อมากแค่ไหนแต่ถ้าหากไม่ปล่อยอาวุธบ้างสุดท้ายก็จะถูกไล่ลงจากเวทีมีหลายคนเชื่อว่าการเคลมวัฒนธรรมครั้งนี้เป็นการตั้งใจและเป็นขบวนการเลยนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของช่องเราในวันนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ด้านล่างในช่องคอมเมนต์นี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรารบกวนกดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้หลายๆท่านได้เห็นคลิปนี้ร่วมกันวันนี้คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ